ขอบใจหลายที่ยังเข้ามา ห้องใจที่มันมิดซีรีเคยมีความฮักเนี่ย เพลงจะคลองกันลงคอร์ดบัดนี้โอ้ย ฮักฮัก อยู่บ้านซื้อจักเศษหยัง ส่งกาแฟกินดีกว่า ไป
There she goes, she'll turn you around when she get on the floor. She knows just what the music is calling her for. Today, she said she wanted to dance. Dance, dance, said go, go, make it hot, go dance and you lose your mind. She knows just what she's got, she can give it to you every time. I said hell no. On and on and on and on. Let's go.
อุ้ย มาจากไหนนี่
Excuse me, this fragrance is from my country, right?
นี่ล่ะกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษ
ว้าว
อยากซิมบอ
Yes.
はいはい。
<laughs> ปะขึ้นทั้งวันเลย
To me, this fragrance is from a high-class coffee shop, restaurant, or hotel.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บอกซาๆนะ คอยอ่านซับไตเติลบ่ทัน
To me, this fragrance is from a high-class coffee shop, restaurant, or hotel. Do you understand?
โอเค เข้าใจ
我和他都这样想来这里喝咖啡，谢谢。
そうそう、こんなところにこんな質のいいコーヒーがあるのを信じられません。
เอาจังสี่ ซุ่มเจ้าหูจักกล่องวันเล่บ่ นี่ เดี๋ยวสิบอกสู่ฟัง นี่
โดยส่วนตัวแล้วผมเองก็เป็นนักชิมกาแฟโรบัสต้าจากสถาบัน ซี คิว ไอ หรือว่า Coffee Quality Institute หนึ่งใน สองร้อยห้าสิบ คนของโลก ผมเองได้ทดลองดื่มกาแฟมามากมาย ในประเทศไทย กาแฟที่ดีมันไม่ได้อยู่ที่ prop อันหรูหรานะครับ กาแฟที่ดีมันจะดีด้วยตัวตนของเขาเอง มันจะจบที่ในแก้วแล้วก็ในปาก ผมได้ทดลองดื่มกาแฟ Fine Grade โรบัสต้าของศรีสะเกษมันเยี่ยมมากครับ
แม่นค่ะ กาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษนี่ เป็นกาแฟที่พัฒนาและก็ถูกส่งเสริมโดยทีมของศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษมันมีอีหยังเจ๋งๆหลายเลย เดี๋ยวผู้ว่าเพิ่นสิบอกสู่ฟัง
มันมีอัตลักษณ์เฉพาะตัวหอม หวาน ขมหน่อย บอดี้กำลังดี ยังมีดีอีกอยู่เด้อ เดี๋ยวผอ.ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษสิเว้าให้ฟัง
เข้าใส่เทคโนโลยีการผลิตแล้วก็แปรรูปที่ได้มาตรฐานแล้วก็ทันสมัย เดี๋ยวจักหน่อยหนึ่งทีมงานศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษสิมาเล่าให้ฟังครับ
ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษของเฮาเฮามีศูนย์เรียนรู้การผลิตกาแฟแบบครบวงจร ซึ่งเฮาได้ถ่ายทอดสู่เกษตรกรต้นแบบ และก็ขยายผล เดี๋ยวเกษตรกรในเครือข่ายที่ร่วมโครงการของเฮาจะมาเว้าให้ฟังเนาะ
ผมน่ะปลูกพืชมาหลายชนิด กาแฟเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ที่สร้างรายได้และเป็นอาชีพที่มั่นคงทางศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษจึงส่งเสริมให้เฮาปลูกกาแฟ เพราะเห็นว่ากาแฟเนี่ยมันเหมาะสมกับพื้นที่ของเฮาในการปลูกกาแฟพันธุ์โรบัสต้าได้ดี ผมจึงมาศึกษาเรียนรู้เรื่องของกาแฟ ว่าสิปลูกกาแฟจั่งใดให้ได้คุณภาพ และสิแปรรูปกาแฟจั่งใดให้ได้มาตรฐานจนกระทั่งมีห้างเป็นของตัวเอง
พวกเฮายืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ต้องขอบคุณศูนย์วิจัย พืชสวนศรีสะเกษและจังหวัดศรีสะเกษอีหลีจ้า
ไกลองชิมกาแฟเจ้าเกลอจะจบบ่เน่และกาแฟโรบัสต้าศรีสะเกษบิงอีไงออยนะ เบิ่งเลยกวยแน่นร้านเลย
Great.
好喝。
高級なコーヒーですね。
ชนแก้ว
I like this. Where can I buy it?
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ต้องซื้อ เพราะว่าเขาแจกฟรี กาแฟดริปห้าร้อยท่านแรก สามารถโทรสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า แปด หนึ่ง สี่ ห้า แปด หนึ่ง จ้า
ว้าว
บ๊ายบาย อุ้ย หายไปใส่วะ